เคยสงสัยไหมครับ ว่าถ้าเกิดมนุษยชาติของเราเดินทางไปถึงดวงดาวอันไกลโพ้น อะไรจะตามไปกับเราด้วย ความฝัน ความหวัง หรือว่าความโลภที่ไม่สิ้นสุดของพวกเรา เรื่องราวที่เราจะเล่ากันในวันนี้นั้น คือเรื่องราวขององค์กรที่เริ่มต้นจากห้องเล็กๆ แต่กลับเติบโตจนกลายเป็นจักรวรรดิที่ทรงอำนาจที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ องค์กรที่กุมชะตากรรมของโลกไว้ทั้งใบ และพร้อมที่จะทำลายล้างทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ขวางหน้าเพื่อเป้าหมายของตนเอง นี่คือเรื่องราวขององค์การบริหารการพัฒนาทรัพยากร หรือที่เราจะรู้จักกันในชื่อของ RDA ในศตวรรษที่ ยี่สิบสอง โลกไม่ใช่บ้านที่น่าอยู่อีกต่อไป ทรัพยากรธรรมชาติล่อยหลอจนแทบจะไม่เหลืออะไรอีกแล้ว ป่าไม้กลายเป็นเพียงแค่ตำนาน สัตว์ป่าก็สูญพันธุ์ ประชากรมนุษย์กว่า สองหมื่น ล้านคนต้องดิ้นรนท่ามกลางมลพิษและความขัดแย้ง เพื่อแย่งชิงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่หลงเหลืออยู่ มนุษยชาติในตอนนี้นั้นกำลังยืนอยู่บนปากเหวแห่งการล่มสลาย และแล้วท่ามกลางความสิ้นหวังอยู่นั่นเองก็ได้มีองค์กรเล็กๆที่มีชื่อว่า RDA ได้ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นมหาอำนาจ แต่เป็นเพียงแค่สตาร์ทอัพที่ก่อตั้งเพียงแค่หยิบมือเท่านั้น จากการยืมเงินจากเพื่อนและก็ครอบครัว ทว่าด้วยวิสัยทัศน์ที่ไกลเกินกว่าขอบฟ้า และความกระหายในอำนาจที่ไม่มีใครเทียม พวกเขาจึงได้ค้นพบคำตอบของทุกๆปัญหาบนดวงจันทร์ที่อยู่ห่างไกลจากโลก สี่จุดสี่ ปีแสง และที่นั่นก็คือ Pandora RDA ได้ค้นพบ Unobtanium แร่มหัศจรรย์ที่เป็นเหมือนกับยาวิเศษสำหรับวิกฤตพลังงานของโลก แค่กิโลกรัมเดียวมันมีมูลค่าสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และในพริบตาเดียว RDA ก็กลายมาเป็นผู้ผูกขาดทรัพยากรที่สำคัญที่สุดต่อมนุษยชาติ และการอยู่รอดของมนุษย์ทั้งปวง พวกเขาจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่บริษัทอีกต่อไป ด้วยอำนาจการต่อรองมหาศาลของพวกเขานั้นมันจึงกลายเป็นทำให้พวกเขาได้รับการรับรองจากรัฐบาลโลก และกลายเป็นองค์กรกึ่งรัฐบาลที่มีกองทัพเป็นของตนเอง RDA กลายเป็นผู้ที่มีอำนาจอธิปไตยบนดวงดาวดวงใหม่ เป็นจักรวรรดิที่ก่อตั้งขึ้น โดยที่กฎหมายบนโลกนั้นไม่สามารถเอื้อมไปถึง อำนาจของ RDA ไม่ได้มาจากปืนเพียงแค่อย่างเดียว แต่มันถูกสร้างขึ้นอย่างมีแบบแผนและเลือดเย็น อย่างแรกก็คือ หน่วยการปฏิบัติการความมั่นคงกองทัพทหารรับจ้างส่วนตัวที่เต็มไปด้วยทหารผ่านศึกผู้กระหายเลือด เหล่าชายฉกรรจ์ผู้กระหายสงคราม ภายใต้การนำของชายที่มีชื่อว่าพันเอกไมค์คอริส ภารกิจของพวกเขาคือการรักษาความปลอดภัย แต่ความเป็นจริงแล้วพวกเขาก็คือกองกำลังที่พร้อมที่จะพิชิต และบดขยี้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ต่อต้านพวกเขา หน่วยงานที่สองก็คือหน่วยงานปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ มันคือหน้ากากที่สวยงามที่สุดของ RDA นำโดยนักวิทยาศาสตร์อัจฉริยะอย่างดอกเตอร์เกสออกัสติน เธอเป็นผู้ริเริ่มโครงการอวตารในการสร้างร่างผสมระหว่างมนุษย์และก็ชาวนาวี ที่มันออกแบบมาเพื่อการทูตและสร้างความเข้าใจ พวกเขาสร้างโรงเรียน สอนภาษา และพยายามชนะใจชาวนาวี แต่ทว่าเบื้องหลังแห่งการสันติภาพนั้น มันกลับซ่อนเร้นไปด้วยความดำมืดที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด โครงการทูตสัมพันธ์ไมตรีหรือแท็บ RDA ไม่ได้เป็นเพียงแค่พยายามผูกมิตรแต่พวกเขาพยายามลักพาตัวชาวนาวี ล้างสมองพวกเขาให้คิดแบบมนุษย์ และฝึกฝนให้พวกเขากลายเป็นอาวุธเพื่อหันกลับเข้าไปต่อต้านเผ่าพันธุ์ของตนเอง นี่ไม่ใช่ความขัดแย้งภายในองค์กร แต่มันคือกลยุทธ์ที่ถูกคำนวณมาเป็นอย่างดี ไม้อ่อนก็คือการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี และรวบรวมข่าวกรอง และเมื่อการทูตล้มเหลวแล้วล่ะก็ หน่วยงานความปลอดภัยก็พร้อมที่จะเข้ามาในฐานะไม้แข็ง เพื่อที่จะกวาดล้างทุกสิ่งทุกๆอย่าง เป็นกลยุทธ์ที่พร้อมที่จะเย้ยหยันและก็โหดเหี้ยม ช่วงแรกบนดวงดาวแพนโดร่านั้นเป็นยุคที่ตึงเครียดที่สุด เริ่มต้นจากสันติภาพที่เปราะบางจากโรงเรียนของดอกเตอร์เกรซออกัสติน แต่แล้วครับอย่างที่เรารู้ทุกสิ่งทุกๆอย่างก็ต้องจบลงในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เมื่อทหารสังหารชาวนาวี รวมไปถึงเด็กๆที่น่าสงสาร และเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็เป็นการจุดชนวนความเกลียดชังและปิดประตูการทูตไปตลอดกาล ในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เมื่อ Jake Sully เดินทางมาถึง ความขัดแย้งก็ถึงจุดแตกหัก การตัดสินใจทำลายโฮมทีและบ้านจิตวิญญาณของชาวโอมาติกายานั้น พวกเขาทำมันเพียงเพราะว่ามันตั้งอยู่บนแร่อันออปเทเนียมที่ใหญ่ที่สุด มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ และมันก็คือชนวนที่ทำให้ทุกเผ่าพันธุ์ของชาวนาวีต้องลุกขึ้นสู้ และการปลุกพลังที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือเอวา จิตสำนึกของดาวเคราะห์ดวงนี้ท้ายที่สุดแล้ว RDA ก็พ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะว่าการด้อยกว่าทางเทคโนโลยี แต่พ่ายแพ้เพราะว่าความเย่อหยิ่งของตนเอง พวกเขามีข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองวิทยาศาสตร์ แต่พวกเขากลับไม่เชื่อ พวกเขากลับมองเป็นเพียงแค่ไสยศาสตร์ของชาวลิงสีฟ้า แน่แหละครับ พวกเขาดูถูกมัน และท้ายที่สุดเขาก็ต้องแพ้ภัยตนเอง หลังจากนั้น สิบห้า ปีต่อมา ในปี สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า พวกเขากลับมาไม่ใช่เพียงแค่ยานลำเดียวอีกต่อไป แต่มาพร้อมกับกองทัพยานอวกาศขนาดมหึมา การกลับมาในครั้งนี้นั้น พวกเขามาพร้อมกับเสียงทำลายล้างด้วยเพลิงเผาผลาญป่าไม้ เพียงแค่ไม่กี่เสี้ยววินาที ป่าไม้ของพวกเขาก็ราบคาบเป็นหน้ากอง ครั้งนี้ผู้นำไม่ใช่ผู้บริหารในชุดสูท แต่เป็นนายพลฟรานเชส อามอส ผู้บัญชาการทหารที่เยือกเย็น เด็ดขาด และภารกิจของเธอก็ชัดเจน นายพลอามอส ณ เวลานี้ พวกเขาไม่ได้มาเพื่อสร้างที่ขุดเจาะ แต่พวกเขามาเพื่อยึดครอง Bridgehead ถูกสร้างขึ้นมันคือป้อมปราการขนาดยักษ์ที่มีโรงงานสามมิติที่สามารถที่จะผลิตทุกๆสิ่งทุกๆอย่างได้ด้วยตนเอง RDA ไม่ต้องพึ่งพาโลกอีกต่อไป พวกเขากำลังจะสร้างอาณาจักรใหม่ณที่แห่งนี้ และเพื่อบรรลุเป้าหมาย พวกเขาได้นำอาวุธที่น่ากลัวที่สุดมาด้วย นั่นก็คือร่างอวตารของพลเอก Quaritch ที่เขาฟื้นคืนชีพมาในร่างของอวตาร ไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไป แต่ในฐานะ Recombinant นักล่าที่สมบูรณ์แบบที่มีความแค้นส่วนตัวและศัตรูตัวฉกาจของ Jake Sully แต่คำถามก็คือ โครงการล่าอาณานิคมที่ใหญ่ขนาดนี้ พวกเขาเอาเงินทุนมาจากไหน Unobtanium ยังคงมีค่าอยู่ แต่มันไม่ใช่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงอีกต่อไป คำตอบอยู่ในมหาสมุทรของแพนโดรา จะมีสิ่งมีชีวิตที่ชาญฉลาดและรักสงบอย่างโทคูน มันคือของเหลวสีทองที่เรียกกันว่าแอมริตา สสารที่สามารถหยุดการชราของมนุษย์ได้ และแน่นอนครับ หยุดได้อย่างสิ้นเชิง เพียงแค่ขวดเล็กๆเพียงขวดเดียว มีมูลค่าสูงถึง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ และนี่คือหัวใจอันดำมืดของ RDA ในเฟสนี้นั้นได้เล่าถึงเรื่องของโลกที่กำลังจะตาย พวกเขาเอาโลกที่กำลังตายเป็นเพียงแค่ข้ออ้าง และภารกิจที่แท้จริงก็คือการล่าสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา เพื่อสกัดน้ำยาอายุวัฒนะออกไปขายให้กับมหาเศรษฐีบนโลก พวกเขากำลังใช้เงินจากการขายยาอมตะมาเป็นทุนในการสร้างสวรรค์ส่วนตัวบนดวงดาวแพนโดราโลกใบใหม่ที่บริสุทธิ์สำหรับชนชั้นสูง ที่ซึ่งคนรวยสามารถใช้ชีวิตเป็นนิรันดร์ห่างไกลจากโลกที่พวกเขาทอดทิ้งให้ล่มสลาย บ้านหลังใหม่ของมวลมนุษยชาติที่อามอสพูดถึง มันไม่เคยมีอยู่จริง มันคือบ้านหลังใหม่ของลูกค้าที่กระเป๋าหนักต่างหาก เรื่องราวของ RDA ยังไม่จบ สงครามครั้งใหม่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น แต่ตะกาของพวกเขานั้นกำลังจะนำไปสู่จุดจบ และทำลายตนเองอีกในไม่ช้า เป้าหมายของพวกเขาคือการครอบครองโลกทั้งใบ แต่เพื่อที่จะเอาชนะชาวนาวี พวกเขาต้องทำสงครามกับเอวา ซึ่งหมายถึงการทำลายระบบนิเวศที่พวกเขาต้องการ พวกเขาจะต้องฆ่าดาวเคราะห์เพื่อรักษามันเอาไว้ หากว่า RDA ชนะ พวกเขาจะเหลือเพียงแค่โลกที่แห้งแล้งและแตกสลาย ไม่ต่างอะไรจากโลกที่พวกเขาหนีมา มันคือชัยชนะที่ว่างเปล่า การเดินทางข้ามกาแล็กซี่เพียงเพื่อพบว่าอสูรที่แท้จริงที่พวกเขาต้องต่อสู้ด้วย ไม่ได้อยู่บนดวงดาวแพนโดรา แต่ทว่ามันกลับใกล้ยิ่งกว่าใกล้ โดยที่พวกเขาเองนั้นไม่เคยรู้สึกตัวเลย หากพวกเขามองไปที่กระจกเงา เขาจะรู้ว่าศัตรูตัวฉกาจที่แท้จริงของพวกเขา มันคือตัวของพวกเขาเองมาโดยตลอด เป็นไงบ้างครับกับเรื่องราวของ RDA เป็นเรื่องราวแบบคร่าวๆนะฮะ ที่เอามาเล่าให้แบบสนุกสนานกัน เพราะว่าเรื่องราวของ RDA นั้นจะถูกเปิดเผยมาอีกในไม่ช้าครับ ในภาคต่อๆไป แน่นอนครับว่าเราจะรวบรวมและเก็บข้อมูลทั้งหมดมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันอย่างแน่นอน แต่สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ กดแชร์เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้มาดูด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ